สวัสดีครับ เพิ่งเปิดตัว YUEQI อินวอเตอร์ 12 โวลต์ 220 3,000 วัตต์ คลื่นไซน์บริสุทธิ์สำหรับให้คุณไฟฟ้าทุกที่ แนะนำสินค้าครับ YUEQI อินวอเตอร์ 12 โวลต์ 220 โวลต์ 3,000 วัตต์ อินเวอร์เตอร์ไกอินเวอร์เตอร์ 2 in 1 4 USB Jump Start Power Bank 98000 mAh คุณกำลังมองหาวิธีที่จะมีไฟฟ้าในรถยนต์ของคุณในทุกสถานการณ์ หรือต้องการแปลงไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์ เป็น 220 โวลต์ ให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในรถ อินเวอร์เตอร์รถยนต์ YUEQI 12 โวลต์ 220 โวลต์ 3,000 วัตต์ อินเวอร์เตอร์เป็นตัวช่วยที่คุณต้องการ มีคุณสมบัติหลักดังต่อไปนี้ รองรับแรงดันไฟฟ้าขาเข้า 12 โวลต์ 24 โวลต์ และแปลงเป็น 220 โวลต์ มีความจุสูงถึง 98000 mAh และมีหลากหลายฟังก์ชันการป้องกันความปลอดภัย มี 4 พอร์ต USB สำหรับการชาร์จอุปกรณ์มือถือ และอุปกรณ์อื่น ๆ มีฟังก์ชัน Jump Start และ Power Bank เพื่อช่วยในกรณีฉุกเฉิน ข้อดีของการเลือก YUEQI อินวอเตอร์ 12 โวลต์ 220 โวลต์ 3,000 วัตต์ มีดังต่อไปนี้ครับ มัลติฟังก์ชันและความปลอดภัย อินเวอร์เตอร์นี้ มาพร้อมกับหลากหลายฟังก์ชันการป้องกันความปลอดภัย เช่น การป้องกันแรงดันไฟฟ้าอินพุตต่ำและสูง การป้องกันกระแสเกินและการป้องกันอุณหภูมิเกิน คลื่นไซน์บริสุทธิ์ อินเวอร์เตอร์นี้สร้างคลื่นไซน์บริสุทธิ์ที่เข้ากันได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ ซึ่งทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องมลพิษทางแม่เหล็กไฟฟ้าในกริด มีฟังก์ชัน Jump Start และ Power Bank อินเวอร์เตอร์นี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Jump Start และ Power Bank ซึ่งเป็นการช่วยเสริมในกรณีฉุกเฉิน เช่นเครื่องยนต์รถไม่สามารถทำงาน ใครควรใช้ YUEQI อินวอเตอร์ 12 โวลต์ 220 โวลต์ 3,000 วัตต์ คนที่ต้องการแปลงไฟในรถยนต์จาก 12 โวลต์ 24 โวลต์ เป็น 220 โวลต์ เพื่อใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ในรถ คนที่ต้องการชาร์จอุปกรณ์มือถือ หรืออุปกรณ์พกพาอื่นๆ ขณะอยู่ในรถ คนที่ต้องการคลื่นไซน์บริสุทธิ์ และมัลติฟังก์ชันการป้องกันความปลอดภัยสำหรับการใช้งานระดับมืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการใช้ไฟฟ้าในรถยนต์ หรือคุณมีความจำเป็นในกรณีฉุกเฉินอินเวอร์เตอร์รถยนต์ YUEQI 12 โวลต์ 220 โวลต์ 3,000 วัตต์ จะเป็นเพื่อนที่มีความน่าเชื่อถือที่คุณควรมีในรถของคุณ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ ขอขอบคุณครับ